สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น 3 part เช่นเคยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมีคู่ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะ กิฟทำ time stamp ไว้ในกล่องคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครอยู่ในสถานะไหนสามารถจิ้มได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะในลูปของคนมีคู่ก่อนค่ะว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างเราหงายพลังงานมาแล้วเนาะพลังงานภาพรวมในเดือนนี้เลยนะคะ สิ่งที่คุณไปพบไปเจอมาเนี่ยกิฟรู้สึกว่ามันหนักมากๆเลย หนักในที่นี้คืออาจจะหมายถึงใครบางคนนะคะคุณก็ได้เขาก็ได้นะคะทำงานหนักมากจนไม่ได้มีเวลานะคะตรงกลางรวมหรือว่าร่วมกันเลย ความสัมพันธ์ของไพ่มีปัญหากันมาโดยตลอดนะคะ เดือนนี้ก็ยังคงมีปัญหาเช่นกัน ปัญหาในที่นี้คือไม่ลงรอยในเรื่องของคำพูดค่ะ ไม่ลงรอยในเรื่องของคำมั่นสัญญา ไม่ลงรอยนะคะ ในเรื่องของพูดแล้วทำไม่ได้ บางคู่บางท่านนะคะได้มีในเรื่องของการขอโอกาส การเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้เลิก ไม่ได้หายกันไป แต่ว่าจะปรับปรุงตัวนะคะให้ดีขึ้น แต่ดูเหมือนนะ ยิ่งทำมันยิ่งไกลห่างกันออกไปเรื่อยๆ ไพ่พลังงานของคุณค่ะชาวราศีกุมในเดือนนี้คือ5เหรียญ 5เหรียญชัดเจนนะคะว่า มันท้อใจไปหมด toxic ไปหมด เหนื่อยไปหมด และอย่างหนึ่งคือระยะห่างความสัมพันธ์มันแลดูห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้คุณรู้สึกว่า มันปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วนะคะ ต้องลุกขึ้นมาจัดการแล้วก็ทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์น่ะมันยังสามารถอยู่ต่อไปได้ คุณน่ะเป็นคนที่เสมอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายเสมอตัวนะคะ เวลาจะทำอะไรแต่ละอย่าง คุณจะคิดถึงคนรัก คิดถึงน้ำใจเขา คิดถึงความรู้สึกของเขา ซึ่งกิ๊บไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปเขาอะค่ะ เคยคิดแบบเดียวกับคุณกันหรือเปล่า เพราะดูจากไพ่มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้จนโอเวอร์ค่ะ ให้จนโอเวอร์ ให้จนแบบ เต็มที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เต็มที่เท่าที่คนคนหนึ่งจะรักได้นะคะ มันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้มันอยู่ในลูปที่ต้องมานั่งเยียวยาความรู้สึกตัวเอง มารักษาใจตัวเอง มา นั่งคิดทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าที่เราทำไปทั้งหมดมันดีไม่พอหรือว่าเขายังรู้สึกว่ายังได้รับแบบไม่พอดีสักทีเนาะเดี๋ยวเรามาขยายนะคะในเรื่องของความรู้สึกของคุณกันค่ะชาวราศีกุมและลัคนากุมนะ ความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อคู่ของคุณกิ๊บอยากให้ช่วงระยะเวลาที่กิ๊บสับไพ่ คุณใช้สมาธินึกถึงเขาได้เลยนะคะ ความรู้สึกนะคะ The Chariot ค่ะ บางคู่บางท่านได้ดีอยู่กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ 1 ไม้เท้า เห็นไหม The Lovers The World โอเค คิดว่าคุณเป็นคนที่หนักแน่นพอตัวนะคะ แล้วก็เต็มที่อย่างที่บอกตั้งแต่แรกเลย ในเดือนสิงหาคมนี้ความรู้สึกของคุณแลดูมั่นคง แลดูเต็มที่ แลดูแบบ ฉันอยากที่จะแบบ ทุ่มเทให้มันมากกว่านี้ ให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่คุณมีจริงๆนะคะ มันเป็นแบบนี้เลย ไพ่ขึ้น The Lovers บางคู่บางท่านดีกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ The Lovers ให้ระมัดระวังความลุ่มหลงนะ คือเหมือนอยู่ดีๆคุณก็กลับไปแบบ คิดถึงเขาคนเก่า คิดถึงความสัมพันธ์ที่มันเคยดี อะไรแบบเนี้ย มันกลับกลายเป็นความลุ่มหลง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบคุณขาดเขาไม่ได้เลยอะ ชาวราศีกุม กลับไปลุ่มหลงคนคนนี้ กลับไปรักคนคนนี้แบบเต็มตัวเต็มประดาเลย ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะ กล้ำกลืนฝืนทน หรือว่ามันอาจจะไม่ได้หอมหวานเหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ ก็อยากให้เราค่อนข้างที่จะใจร่มๆนะ ใจเย็นๆสักครู่หนึ่งนะคะ การ take action นะคะ มีในเรื่องของการพูดคุยแน่นอนเลยนะคะ การขอคืนดี การทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นในลูปที่สบายใจมากขึ้น คิดว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์อาจจะแลดู น่าเบื่อไปเลยอะ เพราะบางทีความสัมพันธ์มันไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเกินไป คุณอาจจะท้อ คุณอาจจะนอย แต่ถ้าคุณพูดออกมาตรงๆ หรือว่าคุณแสดงออกพฤติกรรมบางอย่างออกมา โดยที่คุณตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ มันจะส่งผลที่ไม่ได้ดีนักนะคะ ต่อความสัมพันธ์ ให้ระมัดระวังตรงนี้ดีๆนะคะ The Hermit นะคะ ราศีกันลัคนากันเนาะ บางคู่บางท่านอาจจะได้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือไม่ ถ้าใครที่มีปัญหาอยู่อาจจะต้องมีตัวกลางนะคะ คอยเชื่อม คอยช่วย คนในครอบครัวได้ เป็นเพื่อนได้ เป็นคนในที่แบบสนิทสนิทกันก็ได้นะคะ ปัญหาจะได้คลี่คลายเนาะ พอกิฟรู้สึกว่าคุณก็แลดูพยายามเพื่อความรักครั้งนี้เนาะ เพื่อที่จะรักษามันไว้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม The Hermit มาคู่กันเลย เขาเป็นคนคิดเยอะ เขาเป็นคนที่นิ่งมาก ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจา คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ สิ่งที่เขาเงียบ หรือว่าสิ่งที่เขานิ่งไป ซึ่งคุณอ่านเขาไม่ออก คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วคุณไม่รู้ว่า เขาจะต้องปฏิบัติตนหรือว่าทำตัวยังไงให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะ The Empress ค่ะ 2 ไม้เท้า น่าจะมีในเรื่องของทริปกาวใจหรือเปล่าคะ ทริปดามใจอะไรสักอย่างเนี่ย ไพ่ขึ้น คนคนนี้คิดว่าคุณดิวกับคนที่เขาเป็นคนที่รู้สึกช้า <chuckles> <laughs> คือแบบยังไงดีวะคือเหมือนเป็นคนที่แบบเข้าใจนะ รู้นะ ต้องการอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้แสดงออกมา แล้วก็ เป็นคนคิดเยอะ เราอาจจะอยู่กับคนที่ออกแนวน่าเบื่อนิดหนึ่งนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะคะ คุณก็ยังเป็นคนที่ใจดีกับเขาอยู่เสมอๆนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ เรื่องแปลกใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการ reset นะ reset ความสัมพันธ์นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณตอนนี้นะ อยู่ใน loop นะคะ ที่ดีขึ้น Dead Lovers นะคะ เฮ้ย ระมัดระวังนะ คือจะไม่ทัก แต่ว่าก็ต้องทักเนาะ มันจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ในที่นี้อาจจะยังไม่ได้มาเป็นตัวเป็นตน แต่ว่ามันมีระแคะระคายนะ แอบคุยกับใครหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ ให้หัวข้อว่าแบบอาจจะมีในเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ยังไงอยากให้ระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงาน outcome กันนิดนึงค่ะว่าชาวราศีกุมนะ ในเดือนสิงหาคม ผ่านไปไหวไหมเนี่ย ไหน อ่ะ โอเค โอเค ยังคง feel good อยู่นะคะ ไพ่ผู้หญิงโปรยเงินขนาดนี้ก็คือ ยังสำเริงสำราญ ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่สามารถดิวแล้วก็สามารถพูดคุยกับคนรักของคุณได้อย่างสบายอกสบายใจนะคะ อาจจะมีช่วงระยะเวลาในบางวันนะคะ ที่มันแลดูยากลำบาก แต่กิ๊บเชื่อว่ามันผ่านไปได้ค่ะ คุณจะใจเย็นแล้วก็เข้าใจเขามากพอ คุณยังเป็นคนดีของเดิม คนดีคนเดิมของเขาอยู่นะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีกุมและลัคนากุมค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะ ไพ่พลังงานในเดือนนี้ของคุณหงายมาแล้วนะคะ กิฟรู้สึกว่าคุณนะคะ น่าจะอยู่ในบริบทที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับวนกลับมาซ้ำรอยเดิมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ The Tower ในเดือนนี้มีหลายบริบทมากๆ The Tower เนี่ยแปลว่ากระทันหันนะคะ กระทันหันว่าดีหรือไม่ดีในบริบทไพ่ไม่ค่อยดี อยู่ในแนวโน้มที่แบบหายไปเลยก็ได้นะ อยู่ดีตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์แล้วก็หายแบบติดต่อไม่ได้เลยเหมือนกัน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์และดูราบเรียบนะคะ ไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้ กิฟรู้สึกว่าคุณสามารถสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร และมันต้องแลกนะคะ ในเรื่องของการรอคอย อย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะคำพูดที่เคยมีให้ต่อกันด้วยนะคะ กิฟรู้สึกว่าเขายังไม่ได้จู่โจมหรือว่ายังไม่ได้อยู่ในเวที่แบบอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรใดๆนะ อยู่ในช่วงที่คุยไปก่อน ขอคุยไปก่อน ยังไม่อยากตัดสินอะไรนะคะ ถามว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกไหม กิฟบอกเลยว่าณตอนนี้กิฟไม่เห็นนะ กิฟแค่ว่าเขาคงต้องการเวลา หรือไม่ตัวคุณเองนะคะ ชาวราศีกุมคุณอาจจะต้องการเวลา healing ความรู้สึก heal หัวใจของคุณนะคะ เพื่อ จะได้อยู่กับปัจจุบัน เพราะบางคนในเนี้ยความสัมพันธ์ยังมีในเรื่องของคนเก่าๆ energy พลังงานคนเดิมๆนะคะ ยังคงวงเวียนอยู่ หรืออารมณ์แบบลืมใครสักคนไม่ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขากันนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา 3 ไม้เท้า Justice ค่ะ บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีตุล ลัคนาตุล The Empress คุณใจดีกับเขามากเลยนะ ประคับประคองแล้วก็พยายาม balance ไม่ให้เขาเจ็บปวดนะคะ คิดว่ามันต้องมีใครสักคนในที่นี้นี่แหละ ยังไม่ได้ออกจากหลุมดำ และต้องการคนที่จะต้องดึงนะคะ ขึ้นออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ความสัมพันธ์ ที่คุณกับเขามีนะตอนนี้มันมีตัวละครลับนะคะ ที่ยังอยู่ยังไม่ได้หายไปไหน ต่อให้ไม่ได้แบบติดต่อกัน แต่ว่ามันยังคงซึมลึกอยู่ในความรู้สึกแล้วก็ในหัวใจ ของใครบางคนที่คุณดิว หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นชาวราศีที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ต้องชำระล้างหัวใจตัวเอง จะต้อง ปราศจากความรู้สึกใดๆก่อนเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาเป็นว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาณตอนนี้นะคะค่อนข้างเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังดี ความรู้สึกที่ ไม่ได้อยากให้เขาออกไปจากชีวิตเลยนะคะ อยากอยู่กับเขา อยากใช้ชีวิตกับเขา ไม่ว่าอยู่ในสถานะอะไรใดๆก็ตามแต่ จะตกเป็นรอง จะอะไรใดๆก็ยังรู้สึกยินดียืดอกรับกับสถานะแบบนี้อยู่เนาะ สถานการณ์ต่อไปค่ะ การ take action ของคุณ ก็นิ่งๆจริงๆด้วยนะคะ แต่คุณเป็นคนคิดมากค่ะ ชาวราศีกุม Empress คู่ Emperor นะคะ Oh my god โอเค โอเค ขอให้การรอครั้งนี้มันสำเร็จผลด้วยนะ ถ้าได้ข่าวดีแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ชาวราศีกุม เดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณนะคะ การรอคอยมีผลลัพธ์ที่ดี มีผลลัพธ์ที่คุณรู้สึกเหมือนแบบ ดีแล้วแหละ ที่เลือกทางนี้ ดีแล้วแหละที่ยังรอคอย แล้วก็ดีแล้วแหละ ที่ยังอยากที่จะ ต่อยอดความรู้สึกของตัวเองกับคนคนนี้อยู่นะคะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวเราไปขยายนะคะ ในลูปของความรู้สึกของเขากันบ้างนะ นึกถึงเขาไว้นะคะ ชาวราศีกุม เขาเป็นคนชิลๆอะ คิดว่าความสัมพันธ์เขายังแลดูแบบว่า ยังไม่ซื่อเท่าไหร่ ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ เขายังรู้สึกกับคุณแบบ ทีเล่นทีจริงนะคะ ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรขนาดนั้น ไปมาหาสู่พบเจอพูดคุยอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าผ่านนะ คุณก็ผ่านคุณสมบัติหรือว่าแบบสเปคอะไรของเขาก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าดูจาก บรรยากาศไพ่นะคะ แต่ไพ่ขึ้น7ดาบ 7ดาบมันเป็นพลังงานของแบบ ความรู้สึกที่ยังไม่ปล่อยวาง แล้วก็ความรู้สึกที่มันยังไม่ได้ซื่อตรงซื่อสัตย์หรือว่าไม่ได้พร้อมที่จะหยุดอะไรแบบเนี้ยเขายังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ เขาจะทำยังไงต่อคะ เขา balance กิฟว่าเขาน่าจะมีอยู่ใน loop ของตัวเลือกทางเลือกนะคะ นิ่งๆค่ะ คุณรอได้ คุณรอได้ เขาก็อยากให้คุณรอนะคะ ถ้าคุณรอไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะ คนคนนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ง้อนะคะ เขาก็อยู่ใน loop ที่เหมือนเขาก็เลือกได้ในระดับหนึ่งอะ บทจะแคร์ก็แคร์มาก บทที่จะไม่แคร์ก็ไม่แคร์เลย โอเค เทียนดับแต่ก็ติดได้นะ <chuckles> อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของการรอคอยนะคะ กิ๊บพูดมาตั้งแต่ หัวข้อนี้เลยว่าคุณต้องรอนะ อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ มันจะนำพาความรักดีๆ มาสู่การรอคอยแบบมีจุดหมายของคุณได้ค่ะ กิ๊บเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวเราไปต่อในสถานะคนโสดนะ มาค่ะ คนโสดนะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของการทำงานทั้งนั้นเลย คนโสดคุณมีแนวโน้มนะคะ ที่จะดึงดูดคนเก่าๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อน คนคุยความสัมพันธ์ที่จบกันไปทั้งดีหรือไม่ดี หรือว่าคนที่มีสถานะชัดเจนก็คือเป็นแฟนเป็นสามีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ราศีกุมชัดเจนมากนะคะว่ามีโอกาสแน่นอนนะคะ ที่จะได้กลับมาพูดกลับมาคุยกันนะ อาจจะมีในช่องทางของการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ การโทรศัพท์มาไม่ได้มาให้เห็น แล้วก็ไม่ได้บังเอิญเจอกันนะคะ คือเขาตั้งใจที่จะทักมาแล้วแหละ ความสัมพันธ์ของคุณ คุณน่าจะชะงักไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกไม่ได้ชะงักเฉพาะแฟนเก่านะ คนที่จะเข้ามาปัจจุบันก็เหมือนกัน ถามว่าเหงาไหม ให้ดูจากไพ่คุณเหงานะ คุณเลยเอางานมาบังหน้านะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบเหมือนคุณทำงานหนักแบบหนักมากนะคะ จนบางทีคุณก็ <sighs> ให้มันผ่านไปวันๆ หรือว่าให้มันหลับไปเลยดีกว่าดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ตื่นมาก็ได้ไปทำงานวนลูปอยู่แบบนี้ คุณน่าจะเจ็บหนักกับเรื่องของความสัมพันธ์มาพอสมควร ไพ่ขึ้น9ดาบ แล้วค่อนข้างที่จะปิดใจนะคะ แล้วยังมาเจอสภาวะแฟนเก่าคุกคามด้วยนะ ทักมาเลย แลดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ โห เขาเข้ามาบุกแบบเต็มที่มากๆเลยอะ เขาเจ้าชู้ใส่เลยอะ เขารู้แหละว่ามันเหนื่อย หรือว่าความสัมพันธ์คุณกับเขาจบกันไม่ดี แต่ดูเหมือนเขาก็พยายาม แต่ถ้าคุณไม่เล่นด้วย ชัดเจนนะคะว่าเขาก็ไม่ได้ตื้อต่อ เอาเป็นว่าจบนะสำหรับคนโสดที่แฟนเก่าหรือว่าคนเก่าๆกลับมานะคะ ไม่ว่าจะสถานะคนคุยหรือเปล่านะ ก็คือคุณไม่เลือกค่ะ คุณเลือกที่จะอยู่กับงาน คุณเลือกที่จะอยู่กับอนาคตที่มันดีมากกว่าจะต้องกลับไปจมปักกับคนเดิมนะคะ และถ้าไม่ใช่คนเก่าๆจะมีใครเข้ามาอีกไหม ควีนเหรียญบอกแล้วว่าคุณห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณค่ะ คนคนนี้เป็น The Hermit นะ The Hermit อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันก็ได้ The Hermit เนี่ยเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณถามว่าเท่าไหร่ 10 ปีค่ะ <laughs> ประมาณ 10 ปีอัพนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นข้าราชการบำนาญเกษียณหรือแบบเป็นคนที่แบบ เก่ง อ่านคนเก่งมากๆ แต่เขาเป็นคนที่นิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหว คุณเจอคนแบบเหล่านี้ เขาน่าจะเอาคุณอยู่นะ น่าจะแบบควบคุมหรือว่า control ชีวิตคุณได้ หรือว่านำพาแนะนำชี้ทางนะคะ สว่างให้กับชีวิตของคุณได้ในช่วงนี้ ถามว่าคุณเล่นด้วยไหม มันเป็น The Devil อะ คนคนนี้เป็นคนที่หลีกหนีไม่ได้ ในเดือนนี้จะต้องเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ชัวร์ แต่ถามว่าดีไหม กิ๊บว่าดีนะ บางทีที่เรากำลังแบบเหมือนจะตกเหว แต่ยังมีมือของเขาอะค่ะ อุ้มขึ้นมาช่วยขึ้นมาแบบทำให้คุณได้เห็นแบบแสงสว่างอีกสักทางหนึ่งที่คุณกำลังเดินไปแล้ว มันจะดีต่อชีวิตของคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงกิ๊บคงต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ